ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 แมนยูไนเต็ดปะทะคริสตัลพาเลซ แข่งวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2023 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 2 สนามโอลด์แทฟฟอร์ด กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรียกได้ว่ายังไม่ทันลืมหน้ากัน ก็ต้องมาเจอกันอีกครั้งอย่างรวดเร็วในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน ซึ่งก็อย่างที่ทราบดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในยกแรกศึกคาราบาวครับ รอบ 3 ไปแบบขาดลอย 3-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ส่วนในลีกปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 9 มี 9 แต้มจากการลงเล่น 6 นัดแรกของฤดูกาล ฝั่งคริสตัลพาเลซเพิ่งจะบุกไปโดนแมนยูสอยถึงโอลด์แทฟฟอร์ด 3-0 ในเกมคาราบาวครับกลางสัปดาห์ และแน่นอนนี่จะเป็นเกมล้างตาที่พวกเขาได้ลองเชิงศึกษาแนวทางการเล่นของปีศาจแดงมาแล้ว แถมอันดับในตารางก็ไล่เลี่ยกัน โดย The Eagles ก่อนเกมรั้งอันดับ 10 มี 8 คะแนนจากการลงเล่น 8 เกมซีซั่นนี้ ความพร้อมก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเอริค เทน ฮากยังคงประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย โดยจะไม่สามารถเรียกใช้งานอามัดตาโอเล่ คอบบี้ไมนู ไทเลวมาเลเซีย ลุค ชอว์ และรายล่าสุดอย่างอารอน วาน-บิสซาก้าในเกมนี้แน่นอนแล้ว ขณะที่เซคิโอ เรกิลอน สกอต แม็กโทมิเนและลิซานโดร มาร์ติเนซยังต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ส่วนในรายของอันโตนี่และเจดอน ซานโชที่มีปัญหาส่วนตัวคาดว่าก็จะยังคงไม่มีส่วนร่วมในเกมสุดสัปดาห์นี้ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูโอนาน่ากองหลังดาโล ลินเดเลฟ วาราน อัมราบัตกองกลางแรดฟอร์ด บรูโน่ กาซิเมโร เมาส์ กานาโช กองหน้าฮอยลุน ความพร้อมก่อนเกมคริสตัลพาเลซ ฝั่งทีมของรอย ฮอดจ์สันจะไม่มีชื่อของไมเคิล โอลิเซ่ มาทิอุส ฟรานกา เจฟเฟอร์สัน เลอมา เจมส์ ทอมกิน ออสซอน เอดูอา ดีน เฮนเดอร์สัน และนาธาน เฟอร์กูสัน ในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ทั้งหมด ส่วนในรายของนาโอรู อาฮามาดา และไจโร ลีเดวาลยังต้องลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงคริสตัลพาเลซ ผู้รักษาประตูจอห์นสตัน กองหลัง วอร์ด เอนเดอร์สัน ริชาร์ด มิตเชล กองกลางอายิว ดูกูเร่ เอเซ่ ฮิว ชลุป กองหน้ามาเตตา ผู้ตัดสินคริส คาวานาช VAR ปีเตอร์แบงค์ ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 คริสตัลพาเลซชนะ 1 คาดการณ์ความเป็นไปและผลการแข่งขัน กลายเป็นการรีแมตช์อย่างรวดเร็วในรอบไม่กี่วันสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลซที่จะลงเล่นที่สังเวียนเดิมเมื่อวันอังคารที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นเกมลีกที่ทั้งสองจะต้องเล่นใหญ่ใส่เต็มแบบไม่มีกั๊กเหมือนในฟุตบอลถ้วย แน่นอนว่ารูปเกมจะเป็นเจ้าบ้านที่ยังคงครองบอลบุกเข้าใส่เหมือนในเกมกลางสัปดาห์ ส่วนทีมเยือนคงจะเน้นแพ็กเกมให้รัดกุมยิ่งกว่าเดิม แน่นอนว่าทั้งสองทีมจะกลับมาใช้นักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม นั่นน่าจะทำให้เกมดูสนุกมากขึ้น ปีศาจแดงเองแม้จะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย แต่พวกเขาก็มีขุมกำลังที่ใหญ่พอในการผลัดเปลี่ยนกันลงสนาม ส่วนพาเลสเองก็ยังมีไม้เด็ดอย่างเอเบเรซี่เอเซและโจอาคิมแอนเดอร์สันที่ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในเกมคาราบาวครับนัดที่ผ่านมา ซึ่งปู่รอยน่าจะได้บทเรียนอะไรบางอย่างมาปรับใช้ในเกมนี้อยู่บ้าง อย่างไรก็ตามโมเมนตัมน่าจะยังอยู่ที่ฝั่งของเจ้าถิ่น แต่เชื่อว่าอาจจะทำได้แค่เฉือนชนะวูดวิดเท่านั้น คาดการสกอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1 คริสตัลพาเลซ 0 ยังห่างชั้นโรนัลโด ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าแมนเต็ดออกโรงชี้อีกรายว่าเจดอนซานโชสำคัญตัวเองผิดและสมควรขอโทษเอริค เทน ฮากเนื่องจากเจ้าตัวยังไม่ใช่สตาร์ดังในระดับเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโด ซานโชไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเต็ดเลยนับตั้งแต่เดือนก่อนหลังมีปัญหากับเจ้านายอีกทั้งเจ้าตัวยืนยันที่จะไม่ขอโทษด้วยแม้คาดกันว่าเทนฮากยินดีส่งเขากลับมาลงสนามหากนักเตะยอมกล่าวขอโทษ ต่อสถานการณ์ดังกล่าวเชื่อว่าดาวเตะวัย 23 ปีพร้อมย้ายทีมในเดือนมกราคมเนื่องจากเขายังถูกสโมสรสั่งพักแข้งโดยไม่มีท่าทีว่าเจ้าตัวจะยอมขอโทษผู้จัดการทีมอย่างที่หลายเสียงกระตุ้น กระทั่งล่าสุดเมื่อ 28 กันยายนเบอร์บาตอฟออกโรงติงว่าซานโชสำคัญตัวเองผิดเนื่องจากเขายังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเท่ากับโรนัลโดและสมควรขอโทษกุนซือ บางครั้งนักเตะก็เป็นแบบนี้และผมหวังว่าจะไม่ใช่กรณีของซานโชซึ่งปล่อยให้การสะสางปัญหาเนิ่นนานเกินไปเนื่องจากเขาประเมินค่าของตัวเองกับสโมสรสูงเกินไปตอนที่มันเกิดขึ้นกับโรนัลโดมันแตกต่างกันเพราะเขาประสบความสำเร็จทุกอย่าง ผมอยู่กับสโมสรตอนที่เวนรูนี่มีปัญหาผิดใจกับผู้จัดการทีมและพวกเขาสะสางมันได้อดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียเอ่ย ผมคิดว่าซานโชสำคัญตัวเองผิดเขายังไม่ได้แชมป์กับทีมมากมายมันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันยูไนเต็ดสามารถกำจัดซานโชออกไปได้อย่างง่ายๆสำหรับเรื่องนี้เขามีความสามารถอย่างที่เราได้เห็นกับดอร์ทมุนด์แต่เขายังไม่ได้แสดงอะไรให้เห็นกับยูไนเต็ดเราทำได้แค่คาดการณ์บางทีอาจเป็นคนที่อยู่รอบข้างเขาหรืออาจเพราะเขาเองที่ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการทีมหากมันยืดเยื้อต่อไปผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการแยกทางกัน พร้อมสู้เต็มที่อันโตนี่ยิ้มร่าออกจากโรงพักหลังให้การนาน 5 ชั่วโมงสตาร์ลูกหนังวัย 23 ปีโดนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในบ้านเกิดสอบสวนคดีทำร้ายร่างกายอดีตหวานใจหลายครั้งระหว่างเดือนมิถุนายน 2022 ถึงเดือนพฤษภาคม 2023 ก่อนที่เจ้าตัวและสโมสรจะตกลงให้พักงานชั่วคราวระหว่างเคลียร์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ปัจจุบันอันโตนี่เดินทางจากเซาเปาโลกลับมายังเมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้วเพื่อเคลียร์คดีฉาวหลังคดีดังกล่าวอยู่ในการสอบสวนของทั้งตำรวจบราซิลและอังกฤษ ล่าสุดอดีตสตาร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเดินทางไปที่สถานีตำรวจเกรเตอร์แมนเชสเตอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาพร้อมทั้งยินดีที่จะให้ปากคำคดีฉาวดังกล่าวที่สำคัญเจ้าตัวปฏิเสธเรื่องทำร้ายร่างกายคาวลินทั้งหมด ขณะเดียวกันเดอะไทม์สื่อชั้นนำระดับโลกรายงานว่าเดอะหมุนพร้อมที่จะให้ความร่วมมือและยินดีมอบโทรศัพท์มือถือของเขาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อใช้สำหรับการสืบสวนด้วย พร้อมปะทะเอ็ดดี้ฮาวลั่นนิวคาสเซิลพร้อมชนแมนยูโจทย์เก่าคาราบาว ฮาวสำแดงฝีมือคุมทีมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเคลียร์แมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกตกรอบ 3 ถ้วยคาราบาวครับได้อย่างยอดเยี่ยม 1-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาจากลูกยิงของอเล็กซานเดอร์อีซักในช่วงต้นครึ่งหลัง อย่างไรก็ดีจากผลการจับสลากประกบคู่ในรอบ 4 หลังจบเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คสาลิกาดงต้องดวลกับแมนเต็ดคู่ชิงชนะเลิศปีก่อนซึ่งผีแดงคว้าแชมป์ไปครองได้ด้วยการกำชัย 2-0 โดยเกมในรอบ 4 ทีมอีสานต้องเล่นในรังโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย ต่อผลการจับสลากดังกล่าวฮาวยอมรับว่าหากเป็นไปได้ก็อยากเลี่ยงการบู๊กับทีมของเอริค เทน ฮากแต่ยืนยันว่าพร้อมพาทีมบุกไปบู๊กับคู่ปรับเก่าแน่โดยหวังว่าจะล้างตาเช่นกัน พวกเขาเป็นทีมชั้นยอดอีกรายแต่เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราชนะเกมที่ยากมาได้ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่ายูไนเต็ดจะเป็นเกมที่ยากเช่นกันแต่เราจะพยายามชนะฮาวเอ่ย มันเป็นทางเดียวที่เราสามารถมองได้เราจะพร้อมเมื่อถึงเวลาเราไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นทีมของเราจะเป็นอย่างไร เราจะมีนักเตะที่พร้อมลงสนามมากแค่ไหนเราต้องเจอกับทีมชั้นยอดเสมอและเราคุ้นเคยดี วิธีเดียวคือเราต้องพัฒนาตัวเองมันอาจไม่ใช่ผลการจับสลากที่เราต้องการเราเคารพยูไนเต็ดแต่เราพร้อมเผชิญหน้ากับพวกเขา ทั้งนี้เกมคาราบาวคัพรอบ 4 ถูกกำหนดให้เตะกันในระหว่างสัปดาห์ของวันที่ 30 ตุลาคมโดยในเบื้องต้นเป็นที่กะเก็งกันว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะถูกจัดคิวให้บู๊กับนิวคาสเซิลในวันที่ 1 พฤศจิกายน เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยความลับเคยเกือบเซ็นสัญญาคว้าตัวจอห์นนี่อีแวนส์เข้าเสริมตัวเลือกแนวรับเรือใบสีฟ้ามาแล้ว ก่อนที่ตอนนี้นักเตะจะกลับไปสร้างชื่อกับแมนยูไนเต็ดได้อีกหน ภายหลังขึ้นชั้นจากทีมเยาวชนปีศาจแดงแล้วอีแวนส์ย้ายออกไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนช่วงปี 2015 เมื่อต้องเสียตำแหน่งให้พวกคริส สมอลลิง มาร์กอส โรโฮ หรือฟิลโจนในซีซั่น 2014 ถึง 2015 จากนั้นอีแวนโยกไปเป็นตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้อยู่หลายปี กระทั่งหมดสัญญาแยกจากทีมจิ้งจอกเมื่อซัมเมอร์และเซ็นสัญญากลับเข้าร่วมทีมแมนยูไนเต็ดอย่างเซอร์ไพรส์ภายหลังเข้าร่วมซ้อมเรียกความฟิตกับทีมผีแดงในฐานะฟรีเอเย่นต์และทำผลงานในสนามซ้อมเข้าตาเอริค เทน ฮาก ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าก็คืออีแวนในวัย 35 ถูกส่งลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดกับเบอร์ลี่และเล่นได้อย่างโดดเด่นทำ1แอสซิสต์และมง1ประตูแต่โดนริบจาก VAR ช่วยแมนเต็ดกำชัย 1-0 นายใหญ่แมนซิตี้เผยว่าในช่วงปี 2018 ตนเคยคิดดึงอีแวนมาจากเวสต์บรอมวิชด้วยแต่ก็หันหาเอมริกลาป็อกจากแอตเลติกบิลเบาแทน เราตัดสินใจจะซื้อลาป็อกมาแทน เราเคยได้เจรจากับจอนนี่และเกือบจะมีการเซ็นสัญญากันแล้ว แต่เราไม่อาจทำให้ดีลสามารถลุล่วงได้ด้วยดี เป๊ปเผย บางทีมันอาจติดปัญหาเรื่องเอเย่นจนถึงเรื่องอายุอานามของนักเตะที่ลาป็อกอายุน้อยกว่า เพียงแต่มันก็ไม่ใช่การตัดสินใจที่แย่หรอก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีกำลังติดตามลอรานดาวรุ่งสโมสรฟลาเมงโกตามรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมา ลอรานหรือชื่อเต็มลอรานลูคัสเปเรล่าเดซูซาวัย 17 ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองของลีกบราซิล โดยล่าสุดฟาบริโซ โรมาโนระบุกำลังเป็นที่สนใจจากปีศาจแดงและสิงโตน้ำเงินคราม ทีมงานของสองสโมสรดังเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดตามลอรานอย่างใกล้ชิดและสร้างความประทับใจ ซึ่งกองกลางตัวรุกวัย 17 ปีลงสนามในทุกระดับชั้นไปทั้งหมด 13 เกมทำได้ 6 ประตูด้วยกัน ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ลอรานถือสัญญากับฟลาเมงโกจนถึงกลางปี 2025 ซึ่งมีเงื่อนไขค่าฉีกอยู่ที่ 50 ล้านยูโร อีกเรื่องที่น่าสนใจคือลอรานอยู่ในสังกัดนายหน้าบริษัท Rock Nation Sport บราซิลของ JC โดยมีนักเตะดังอาทิวินิซิอุส จูเนียร์ ลูคัส ปาเกตา กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และเอนริกใช้บริการอยู่เช่นเดียวกัน กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ